สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับคักอีหลีมีแฮง วันนี้เราก็ยังอยู่ที่สวนส้มโอจังหวัดนครปฐมคลิปนี้ก็จะพาไปดูสวนส้มโอที่เขาบอกว่าปลูกแบบพึ่งพาธรรมชาติ แล้วก็ยังจะได้กินยำส้มโอ สูตรไทยทวี เพิ่นว่าเป็น signature เว้ยทำไมเพิ่นว่าเป็น signature โอ้ยเพิ่นว่าเป็น signature เออพี่เทพบอกว่าไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน จะเป็นยังไงล่ะ ติดตามชมเลยจ้า
ล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกไปก่อนนะไอ้ตรงนี้รอรอพืชยืนต้นแล้วเดี๋ยวพอนั้นคุณจะยืนต้นได้เองก็ได้รับรางวัลมาเนี่ยสสวโครงการพัฒนาสุดยอด
อ๋อ
เอส อี จังหวัด เรียบร้อยช่วงวันนั้นใครเอาไปของ
ไม่ว่าจะใครเราก็พี่น้องกัน ไม่ใช่อื่นไกลก็อยู่โลกใบนี้ สีดำสีขาวหรือจะสูงจะต่ำก็คนคือกันเด้อ ยิ่งได้รู้จักจะยิ่งรักกัน
อันนี้เราก็ได้รับรางวัลมาเนี่ยสสวโครงการพัฒนาสุดยอด เอส อี จังหวัดนะฮะอ่าแล้วก็มีหลายรางวัลนะฮะที่เรายังไม่ได้นำเสนอมาอีกประมาณเกือบสามร้อยรางวัล
พี่พี่เทพรู้ได้ไงว่า
อ่าที่บ้าน
ว่าเปลือกส้มโอเนี่ยมันสามารถ
อ๋อก่อนนั้นน่ะใกล้ก่อนนั้นน่ะที่ว่ามาตากแห้งใช่ไหมแล้วก็จุดมันก็ไล่ยุงไงมันก็ไล่ยุงเพราะมันต่อมน้ำมันมันอ่ะเอ่อมีสารอะไรที่ที่ไล่ยุงได้
กันยุงได้ อ่า อ๋อเมื่อเมื่อเมื่อก่อนก็คือ
อะไรอย่างเงี้ยก่อนก่อนนั้นที่แห้งอ่ะที่มันเปลือกแห้งๆอ่ะเขาก็ไปตากตากแดดให้มันแห้งแล้วก็มาจุดมันก็ควันมันก็ขึ้นขึ้น
ครับ อ่า อืม
เราก็มาพัฒนาเป็นเป็นเป็นน้ำฉีดพ่นให้มันง่ายต่อการใช้การพกพาสะดวก
ครับ อ่า อ่า ไหนกลิ่นกลิ่นเป็นยังไงครับกลิ่นกลิ่นกลิ่น
อะไรต่างๆใช่ฮะฉีดทดลองได้เลยครับกลิ่นหอมละมุนนะฮะไม่ฉุนนะฮะไม่วิงเวียนนะฮะ
อ่า
ขวดละห้าสิบบาทเองครับสามสิบซีซี
อ่า อ่า
เอ่อก็ผลิตมาเยอะเหมือนกันก็เหลือแค่นี้เดี๋ยวต้องผลิตใหม่อีกนะ
<laughs>
ครับลูกลูกค้าทัวร์ก็สั่งจองกันไปเอาไปแจกแจกคณะทัวร์อะไรแบบนี้ครับ
สเปรย์กันยุงจากภูมิปัญญาชาวบ้านนำเปลือกส้มที่เหลือใส่มาเฮ็ดเป็นสเปรย์กันยุงกินหอมสดชื่นสร้างรายได้ให้นำเด้อ จากนี้พี่เทพก็จะพาไปดูสวนส้มโอปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีจะเป็นแบบไหนนั้นตามพี่เทพไปดูเลยจ้า
ทองหลางก็ มีประโยชน์มากมายในเรื่องของการการพรวนดินทำให้ดินโป่งโป่งร่วนซุยนะฮะแล้วก็เป็นพืชตระกูลถั่วขนาดใหญ่
ครับ อืม แล้วเราจะตรงตรงร่องนี้จะมีไหมพี่ถ้าเดินไปต้นทองหลาง
เออ อ่ามีครับมีฮะครับ
พาพาไปเดินดูต้นทองหลาง
ใช่ครับ อ่าใช่ฮะเนี่ยนี่คือทองหลางนะฮะทองหลางเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะ
อ๋อนี่ไงต้นทองหลาง อ๋อ
ครับนะ
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงหลังเป็นพืชตระกูลถั่วขนาดใหญ่ซึ่งไนโตรเจนจากอากาศนะแล้วก็ใบก็มีธาตุอื่นๆอีกมากมายนะ
ครับ อ๋อ
ใบมันก็ร่วงหล่นทับถมอยู่บนพื้นร่องนะฮะก็เป็นอินทรีย์วัตถุแล้วก็ในร่องด้วยนะฮะมันก็ทับถมกันไปมีแร่ธาตุอาหารพอถึงปีเราก็เฉ่งเลนขึ้นมา
อืม อืม ครับ
เอ่อมันก็ได้รับแร่ธาตุอาหารอินทรีย์วัตถุต่างๆครบถ้วนนะฮะโดยไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเลยนะฮะครับ
อ๋อ อันนี้ศึกษาเองเปล่าครับพี่เทพ
อะไรนะครับ
ไอ้ ไอ้ ไอ้เรื่องพวกเนี้ยศึกษาเอง
อ่าจากภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่ครั้งก่อนนะฮะเอ่อก็ปลูกควบคู่กันเองแล้วก็เป็นการพรางแสงด้วยลดสภาวะโลกร้อนนะ Greenhouse Effect อะไรต่างๆเนี้ยเอ่อเพราะเดี๋ยวนี้สภาวะโลกร้อนโดนทำลายกันมากชั้นบรรยากาศมันก็บางลงใช่ไหมฮะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม อืม
เดี๋ยวมันจะมาส่องไอ้ไอ้ผิวหรือใบของส้มโอไหม้เกินอย่างเงี้ยฮะมันก็ต้องให้มีความร่มลื่นชื้นให้มีความชื้นนะฮะ
อ๋อ ครับ
ในร่องสวนเราก็จะมีหญ้าด้วยปกคลุมด้วยนะ
อืม
แล้วก็ใบหมกใบหมากกาบหมากอะไรต่างๆเนี่ยร่วงหล่นลงมาใช่ไหมมันก็ทับถมมันก็ห่มดินมันก็เป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆหรือหล่นไปในท้องร่องมันก็ย่อยสลาย
ครับ อืม อืม
ว่าพอถึงปีเราก็เฉ่งเลนขึ้นมานะฮะเนี่ยมีประโยชน์หมดครับ เนี่ยเพราะมันธรรมชาติควบคุมกันเองระบบนิเวศเนี่ย
อ๋อ
บาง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 สวนนะฮะหลายๆสวนที่เขาฉีดยาโอ้โหฉีดพ่นไปแล้วอ่ะเอาใบก็จะด้านเอาพวกเพลี้ยไฟไรแดงไม่อยู่เลยนะ
อืม อืม
ใบด้านเป็นรอยทำลายอะไรเยอะมากเลยหนอนชอนใบหนอนกัดกินใบ
ครับ
กัดกินใบบ้างก็เล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดา
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวมันก็เลิกกัดเอง <laughs> ให้มันให้ให้มันกินบ้าง
อ๋อ
เราบ้าง <laughs> มันควบคุมเห็นไหมมีมีผีเสื้อเห็นไหมมีเสื้อทั้งผีเสื้อขาวผีเสื้อชมพูผีเสื้อแดงผีเสื้อลาย
<chuckles> อ๋อ อ๋อ เนี่ย
นะฮะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเรียก พันธุ์อะไรบ้างนะฮะ อันนี้เราก็ใช้ในเรื่องของระบบ Data Logger นะฮะเราก็ใช้เทคโนโลยีใช้ ไอ โอ ที Internet of Things มาเข้ามาช่วย ปัญญาประดิษฐ์อะไรต่างๆเข้ามาช่วยในเรื่องของการเกษตรสมัยใหม่นะฮะเราก็จะต้องมีในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นร่องสวนส้มโอนะฮะก็มีทับทิมสยามมีขน้ำผึ้งมีทองดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันมันปลายฤดูแล้วผลผลิตก็น้อยก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่แล้วฮะอ่าใช่เราก็อาศัยที่ตอนกิ่งบ้างเห็นไหมมีมดแดงไหมเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
มดแดงเนี่ยเนี่ยมดแดง เยอะ
เพราะอะไร เรียบ
ฮะก็เพราะไม่ได้ใช้สารเคมีฮะ
อ๋อใช่ๆ
อ่าแล้วก็
ๆ
นกก็มีนะเห็นไหมได้ยินเสียงนกไหมฮะ
อา ได้ยินครับ
นกก็มีเวลารดน้ำไป นกกระยางก็บินตามไปคอยจิกหนอนดูอะไรต่างๆนะ
<chuckles> อา
เออนะนะเห็นไหมผีส้มผีเสื้อมีแต่ถ้าเขาไปข้างในลึกๆนะ
อา ครับ
ผีเสื้อจะเยอะแล้วก็แมงปอเอ่อด้วงอะไรต่างๆก็มีนะเห็ดเนี่ยอ่าเนี่ยเห็ดก็ขึ้นเอง
อา
โอ้โหเห็ดทองหลางผีเสื้ออีกใช่ไหมฮะโอ้เมื่อกี้มดแดงก็ไต่กันเยอะมากเลยนะต้นนี้ก็เยอะนะฮะ
ครับ <chuckles> อืม
อ๋ออันนี้ก็เป็นพันธุ์ทองดีนะฮะเนี่ยทองดีเนี่ยอ่าอันนี้อันนี้ก็ทองดีนะใบมันใหญ่ฮะอืม
อา
ครับ เราตอนตอนปลูกเราก็พูนโคกขึ้นมาให้เป็นหลังเต่าหน่อยให้มันนูนเวลาปลูกก็ให้เสมอกับไอ้ที่เราชำไว้อะนะฮะที่เราชำไว้ไม่ต้องปลูกลึกนะฮะไม่ต้องปลูกลึกเอ่อปลูกปลูกพอดีกับที่เราชำไว้แล้วก็รากมันก็จะแผ่กระจายออกไปเออเออ
อืม ครับ อืม อืม แผ่ อ๋อส้มโอจะแผ่ไปทางกว้างเหรอครับ?
จะใช่ครับมันมันจะไม่มันจะไม่ลงลึกอะไรเท่าไหร่
อาอายุของต้นส้มโอนี่กี่ปี
อ่ะสามสิบปีครับ
โอ้โฮสามสิบปี
ก็ที่เห็นอยู่เนี่ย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 สามสิบปีเนี่ย
อ๋อตอนเนี้ย
เออนี่ไม่ได้เจอสารเคมีมาเลยนะเนี่ย
อ๋อ
อ่าสามสิบปี
แล้วแล้ว ผลผลิตจะออกกี่ครั้งต่อปีครับ?
อ๋อก็ของเรามีอยู่เจ็ดแปดรุ่นนะนะอ่าแต่ธรรมดาส่วนอื่นเขาก็จะเอาไว้แค่เอ่อรุ่นสองรุ่นแค่นั้นเองรุ่นถวายกับรุ่นช่วงส้มปี
ครับ อืม ครับ
กรกฎาสิงหากันยาอะไรเงี้ย
อืม
อ่าส้มปีส้มถวายก็อาจจะเป็นเป็นเดือนนี้อ่าเดือนมกรากุมภาอะไรเงี้ย
ครับ อืม อันนี้นะ
แล้วรอบสวนเราเพราะนั่นเดี๋ยวเราก็จะ เกตเกตทำทางแล้วก็สามารถที่จะ ขี่จักรยานนะหรือนั่งรถชมรอบสวนได้นะฮะในพื้นที่สามสิบไร่อย่างเงี้ยถ้าไม่ลงเรือนะเราก็นั่งบนรถได้หรืออาจจะรถ
ครับ ครับ ครับ
เอ ที วี ใช่ไหมฮะ
อืม
นั่งขี่อะไร <laughs> เป็น
<chuckles>
adventure หน่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องดูในเรื่องของความปลอดภัยเนาะ
อ๋อ ครับ
อะไรต่างๆนะส่วนเราจะไม่ค่อยทำสะอาดเท่าไหร่เพราะถ้าเราต้องการให้กิ่งมันผุพังเป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆนะฮะอ่ามันก็เลยมีกิ่งทองหลางที่เราตัดบ้าง
อืม อ๋อ อ๋อ เนี่ยต้นทองหลาง
เนี่ยต้นทองหลางใบมันก็ร่วงหล่นทับถมมาใช่ไหมแล้วมันก็หล่นหล่นอยู่ในในท้องร่องด้วยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวมันก็จมไปมันก็หมักหมมอยู่ข้างใน
มัน คุณสมบัติอะไรครับพี่เทพ จึง
เออมันมันมีธาตุต่างๆเยอะมากมาย
ถึงปลูก ต้นทองหลางนี่ใช่ไหมครับ?
นะใช่ฮะแล้วก็ ตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้แล้วก็ล่ามก็พรวนดินชอนชัยแล้วก็ป้องกันตลิ่งพังอีกใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ทำให้ดินโปร่งร่วนซุยนะแล้วก็ใบไอ้กิ่งก้านเล็กๆน้อยๆมันก็ผุพังก็ย่อยสลายเนี่ยเนี่ยแบบนี้เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยมันก็อยู่ข้างบน
อืม อืม
อื่นร่องแล้วบางทีถ้าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เฉ่งเลนนะเขาจะใช้เรือดูดเลนเรือดูดเลนมันจะไปปั่นปั่นเลนละเอียดใช่ไหมถ้าส่วนไหนไม่มีหญ้าไม่มีใบไม้ไม่มีกิ่งก้านเล็กๆน้อยๆนะเอ่อแล้วมันจะมาปิด
ครับ
เลนมันจะไปปิดหน้าดินจะไปปิดอากาศนะอากาศก็เข้าไม่ไม่ไม่ได้ทำให้รากไม่เจริญเติบโตแน่นดินแน่นอีก
ครับ อืม ครับ ครับ
นะเพราะมันมีความละเอียดใช่ไหม
อา
แต่ถ้าเงี้ยมันทับถมอยู่ข้างบน
ยังบ่จบเด้อพี่น้อง คลิปหน้าสิพาไปกินส้มโอสูตรไทยทวีย่ำแบบใดให้เหมือนกับเมียงคำแซ่บแซ่บเขาว่าเป็นสูตรเด็ดที่ไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครเหมือน แม่นบ่น้อหรือว่าบ่มีไผอยากเหมือนน้อ <laughs> แซวเหรียญซื่อๆเด้อ ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามส้มไผเบิงก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยาเจ็บอยาจน จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า ไม่ว่าจะใครเราก็พี่น้องกัน ไม่ใช่อื่นไกลก็อยู่โลกใบนี้ สีดำสีขาวหรือจะสูงจะต่ำก็คนคือกันเด้อ ยิ่งได้รู้จักจะยิ่งรักกัน